สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำซีรีส์ของทาง Netflix มานำเสนอนะครับ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อว่า Snowpiercer ปฏิวัติฝ่านรกน้ำแข็ง เป็นซีรีส์ในปี สองพันยี่สิบ ตอนที่หนึ่ง สำหรับนักแสดงนำมีดังต่อไปนี้ เจนนิเฟอร์ คอนเนลลี่ รับบท เมลานี คาวิล และ ดาวิด ดิก รับบท อันเดร เลตัน สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ ในโลกยุคอนาคต ด้วยสงครามโลกครั้งที่สาม ทำให้โลกเกิดอุณหภูมิสูงขึ้น นักวิทยาศาสตร์หลายแขนง จึงร่วมมือกันวิจัยสิ่งต่างๆ เพื่อทำให้โลกเย็นลง แต่กลับไม่เป็นอย่างนั้น ผลการทดลองทำให้โลกมีสภาพหนาวเหน็บตลอดกาล แต่มีบริษัทหนึ่งชื่อ วิลฟอร์ด มองการไกล สร้างรถไฟวิ่งรอบโลก โดยในวันสุดท้าย ประชาชนต่างขึ้นรถไฟอย่างโกลาหล คนรวยขึ้นต้นขบวน ส่วนคนจนแย่งกันขึ้นท้ายขบวน ผ่านไปหกปี เลตัน ชายหนุ่มที่อยู่ท้ายขบวน วางแผนกับคนท้ายขบวนว่าจะก่อกบฏขึ้นในรถไฟ ขณะนั้น หน่วยรักษาความปลอดภัยนำอาหารมาให้คนท้ายขบวน ซึ่งเลตันคอยนับเวลาที่ประตูเปิด เพื่อวางแผนการก่อกบฏ โดยอาหารชุดนี้ถูกแบ่งน้อยลงกว่าทุกครั้ง ทำให้คนท้ายขบวนเริ่มไม่พอใจ แล้วเร่งรัดให้ก่อกบฏให้ไวขึ้น แต่เลตันคนเดียวที่ไม่เห็นด้วย เพราะต้องวางแผนให้แน่ใจก่อน ไม่อยากซ้ำรอยการก่อกบฏปีที่สาม ที่คนท้ายขบวนตายเป็นจำนวนมากหลังก่อกบฏ เมลานีทำหน้าที่อยู่ในต้นขบวน เมลานีประกาศสวัสดีผู้คนตามปกติ และลงไปทักทายคนในขบวนส่วนหน้า เมลานีรับแจ้งจากชนชั้นสูงว่าห้องซาวน่ามีปัญหา เพราะต้องการความเป็นส่วนตัวมากกว่านี้ เมลานีรับปากว่าจะนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุม ทันใดนั้น เพื่อนร่วมงานเข้ามาแจ้งข่าวเรื่องห้องอาหารชั้นที่สาม ซึ่งคนต้นขบวนพอทราบเรื่องนี้แล้ว เมลานีรับปากว่าจะจัดการเรื่องนี้ให้ได้ ในวันต่อมา หน่วยรักษาความปลอดภัยมาพร้อมกับพนักงานต้อนรับ คนท้ายขบวนที่จะก่อกบฏจึงรอจังหวะก่อน เมื่อประตูเปิด พนักงานต้อนรับแจ้งข่าวว่า มีคำสั่งเคลื่อนย้ายบุคคล เลตันให้มากับเรา เลตันงงกับคำสั่งนี้มากๆ เขาได้ขัดขืน แต่ก็ถูกนำตัวไปยังต้นขบวน เลตันถูกนำตัวไปพบหัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยชื่อ โรส โรสนำเลตันไปยังห้องอาหารชั้นสาม ซึ่งเกิดคดีฆาตกรรมขึ้น ฆาตกรหั่นศพเหยื่อแล้วยัดลงในกล่องใบหนึ่ง คดีนี้เคยเกิดขึ้นเมื่อสองปีที่แล้ว แต่ก็ยังเกิดคดีลักษณะนี้อยู่ จึงเชื่อว่าเราจับฆาตกรผิดตัว เลตันไม่ยอมรับงานนี้ พร้อมทั้งบอกว่าส่งเขากลับไปยังท้ายขบวน แต่โรสไม่ยอม โรสยังพาเลตันไปพบกับเมลานี ซึ่งเมลานีพูดจาโน้มน้าวให้เลตันทำคดีนี้ เพราะเลตันเป็นคนเดียวที่เป็นอดีตตำรวจแผนกคดีฆาตกรรม โรสยังได้พาเลตันไปสอบสวนพยาน ซึ่งหนึ่งในนั้นคือเมียเก่าของเลตัน เมื่อสอบสวนเสร็จ โรสนำเลตันเดินเล่นในขบวนรถไฟ เลตันเห็นสวนผลไม้ที่ปลูกในรถไฟมีผลผลิตจำนวนมาก แต่ไม่แบ่งให้คนท้ายขบวนเลย เลตันเดินไปเจอกับเมลานี เมลานีจึงบอกว่าคุณอาจจะเห็นว่าอาหารมีเยอะ แต่ไม่มากพอสำหรับคนต้นขบวนหรอก ทางด้านคนท้ายขบวนได้จัดวันเกิดให้ชายที่แก่ที่สุด ซึ่งชายแก่ขออยู่เงียบๆคนเดียว หลังจากนั้นชายแก่ผูกคอตาย เมื่อคนท้ายขบวนเห็นดังนั้นจึงทนไม่ได้ คิดจะก่อกบฏทันที ซึ่งผู้นำการก่อกบฏคือ ไพป์ คนท้ายขบวนแจ้งเจ้าหน้าที่ว่ามีคนตาย เมื่อเจ้าหน้าที่เข้ามาส่วนท้ายขบวน ไพป์จึงนำเหล่าผู้คนก่อกบฏ และสามารถจับตัวประกันไว้ได้ ข่าวการก่อกบฏของท้ายขบวนไปถึงหูเมลานี เลตันจึงอาสาไปเกลี้ยกล่อมคนท้ายขบวน และเลตันสามารถเกลี้ยกล่อมคนท้ายขบวนได้สำเร็จ โดยต้องแลกกับการรับสืบคดีฆาตกรรมจากเมลานีด้วย หลังจากเหตุการณ์คลี่คลาย เมลานีไปยังหัวจักรรถไฟ พบว่าเพื่อนร่วมงานชื่อเบนนั่งเก้าอี้ของเธออยู่ เมื่อเมลานีนั่งเก้าอี้ เบนจึงพูดว่า เชิญคุมรถไฟครับ คุณวิลฟอร์ด จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่หนึ่ง สำหรับความรู้สึกหลังรับชม เนื้อหาตอนแรกน่าติดตามดีครับ ว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป และคดีที่เลตันสืบสวนอยู่ น่าสนุกมากครับ เพราะไม่คิดว่าคนหัวขบวนจะฆ่ากัน สำหรับใครที่ชอบซีรีส์เรื่องนี้ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ โดยซีรีส์เรื่องนี้จะมาทุกวันอาทิตย์ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ